ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมา ทดสอบทดลอง ซักฟูก ดูสภาพถ่ายฟูก ซักด้วย เครื่อง อัดฉีดแรงดันสูง ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ลองมาทดสอบมันลองถ่ายสภาพถ่ายเต็มๆเลย ฟูก สภาพนี้ไม่รู้ว่า ผลออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวลอง เอาเครื่อง อัดฉีดแรงดันสูงซัดกันเลยครับ มาดูครับ พอได้นะเนี่ยแอบมาดู ถ่ายถ่ายไม่ต้องเข้าไปใกล้มากละอองเห็นนะ ออกแล้วเนี่ย ขนาดน้ำเปล่า แต่ว่าต้องใช้เวลาในการตากหน่อย โอเค ฉีดรอบแรก เดี๋ยว เสร็จจากฉีด แล้วจะมี นี่เลยไฮเตอร์ น้ำยาซักผ้าขาว กับผงซักฟอก ขั้นตอนต่อไปก็นี่เลย น้ำยาซักผ้าขาว ฉีดไปฉีดให้ทั่ว พยายามเน้น ตรงไหนที่สกปรกมากอะซ้ำเยอะๆหน่อย โอเค นี่เลย เสร็จแล้วต่อด้วยผงซักฟอก อืม แบบนี้เลยครับนี่ ทาแฟบ ทาผงซักฟอกไปทั่ว ยีไปทั่ว เริ่มหายไปหมดแล้วคราบ เหลืองคราบเชื้อราคราบดำ โอเค ทีนี้เราก็ ทิ้งไว้ สักครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยมาฉีดล้างออกเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับเมื่อทิ้งไว้ ครบเวลาแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้แล้วก็มาฉีดล้างออก เมื่อ ฉีดน้ำล้างเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็ นี่เลย น้ำยาปรับผ้านุ่ม ช่วยให้มัน ฟูขึ้น แล้วก็ ดับกลิ่น น้ำยา ซักผ้าขาวกับ ผงซักฟอก ช่วยมันหอม ฉีดเลย ฉีดให้ทั่วเลย เริ่มหอมแล้ว โอเคครับ เมื่อฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มทั่วแล้วก็ น้ำล้างออกอีกสักรอบ ก่อนจะเอาไปตาก โอเคครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ มาตาก ก็จะได้ประมาณนี้ ดู เห็นไหม ไม่เห็นก็ถอยหลังมาถ่ายให้เต็มๆ ก็ ดีกว่าเดิมเยอะ คราบเหลืองคราบ ฉี่เด็กคราบเชื้อราอะไรก็ออกหมด แต่ว่าต้องใช้เวลาในการตากหน่อย เพราะว่า มันเป็นฟองน้ำมันจะซับน้ำ แล้วก็ อันนี้เป็นเป็นฟูก เขาเรียกว่าสปริงอยู่ ชั้นกลาง ถ้าเป็นฟูกธรรมดาจะทำแบบนี้ไม่ได้ จะซักไม่ได้ ซักได้แต่ตากไม่แห้งแน่นอน ต้องเป็นฟูกแบบนี้เท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ